ก็จะเป็นสิ่งที่ได้ในเรื่องของวิสัยทัศน์ ได้ในเรื่องข้อมูลที่ แท้จริง
มีตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของเวียดนามครับที่ประกาศออกมาล่าสุดนะครับโตถึง 13.67%เลยครับจากการส่งออกที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การบริโภคในประเทศที่สูงขึ้นครับแต่ว่า VN Index นะครับปรับตัวลดลง year to date นะครับลบ 25%เลยครับข้อมูลณวันที่ 30 กันยายนครับมันก็เป็นอะไรที่สวนทางกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ถ้าเศรษฐกิจโต คนก็ถามว่าทำไมหุ้นมันตกทุกวัน มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ครับ
แล้วอยู่ๆมาชวนให้มาซื้อในช่วงนี้เนี่ย มันถูกทิศถูกทางหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ย เขาโตของเขาจริงๆนะคะน้องเชคอย่างที่ตัวเลขที่น้องเชคเพิ่งบอกไป
ครับ
10 เท่าไหร่นะคะ
13.67%ครับโตสูงที่สุดในเอเชียเลยครับ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ในปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจของเขาเนี่ยทั้งปีเนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะเติบโตในระดับ 7% นะคะ อันนี้เป็นคาดการณ์ของทาง IMF นะคะ
ครับ
แล้วตัวเลขของงบการเงินต่างๆ การเติบโตความแข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน ก็เป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่นับรวมถึงการลงทุนจากทางตรงจากต่างประเทศที่เข้าไปในเวียดนามที่เยอะมากในช่วงนี้ ดังนั้นในวันนี้ที่เรามาพูดถึงกองเวียดนามเนี่ยเราจะมาชวนซื้อในจังหวะที่เหมาะสมนะคะ คำว่าเหมาะสมคือราคาย่อมาที่น้องเชคบอกว่าเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1,100ครับ
ค่ะ ก็ย่อมา 25% เลยนะคะ
ครับ
เมื่อถ้าเรามาพูดเมื่อเดือนที่แล้ว หรือว่า 3-4 สัปดาห์ก่อนเนี่ย ตลาดเวียดนามก็ย่อแค่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสถานการณ์ในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามค่ะ เราก็จะมี
ครับ
2 กอง
ครับ
มาให้เลือกดูนะคะ
ครับสองกองระดับ global เลยนะครับก็คือกอง JP Morgan กับกอง Lumen ครับที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามเหมือนกันแต่ว่าสไตล์การลงทุนเนี่ยแตกต่างกันเราก็เลยมาเปรียบเทียบว่านักลงทุนเนี่ยควรเลือกกองไหนดีครับ
ค่ะ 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 สำหรับการลงทุนในเวียดนามเนี่ยเรามีทางเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่าน Fund Manager ที่เป็นคนไทยนะคะหรือว่าเป็นการลงทุนกับ
ครับ
Fund Manager ต่างชาตินะคะ
ครับ
อันนี้เราต้องเข้าไปดูในรายละเอียดของการลงทุนดูนะคะ ว่ากองทุนที่เราเลือกลงทุนเนี่ยมีการลงทุนกองอะไรบ้าง หรือว่ามีการลงทุนเป็นการลงทุนทางตรงทั้งหมดเลยหรือเปล่านะคะ
ครับ
อันนี้นโยบายของกองเวียดนามค่อนข้างจะมีความหลากหลายมากเลยนะคะ วันนี้ที่เราเลือก 2 กองนี้มาเพราะว่าเป็นกองชื่อดังทั้งคู่นะคะ JP Morgan ก็เป็นกองระดับโลกนะคะ
ครับ
แล้วก็ Lumen เวียดนาม Fund ก็เป็นกองหนึ่งที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เราจะดูว่าสไตล์การบริหารของทั้ง2กองที่แตกต่างกันเนี่ยเขาทำยังไงแล้วเราควรจะเลือกกองไหนดีถ้าเราต้องการเลือกการลงทุนในเวียดนามค่ะ
ครับ พี่ลี่ครับงั้นเรามาเริ่มที่ JP Morgan เวียดนาม Opportunities Fund กันก่อนครับจุดเด่นของ JP Morgan คืออะไรเหรอครับ
ค่ะ JP Morgan นะคะ เป็นบริษัทระดับโลกค่ะ น้องเชค
ครับ
ความเป็นระดับโลกของเขาเนี่ยมีสำนักงานอยู่ถึง 8 สาขาทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานที่เป็น Fund Manager ที่ดูแลเรื่องการลงทุนเนี่ยก็มีเยอะเลยนะคะ มีทั้งหมด 380 คนเลยค่ะ
ครับ
เท่ากับว่า ประสบการณ์ของกลุ่มนี้นี่ก็เยอะด้วยนะคะ เขาบอกประสบการณ์ของทีมที่ทำงานด้านการลงทุนเนี่ยน้องเช็ค มองว่าต้องอย่างน้อยต้องเป็นเท่าไหร่คะถึงจะดูน่าเชื่อถือค่ะ
ก็10-20ปีขึ้นไปครับ
ใช่ไหมคะยิ่งอายุเยอะมีประสบการณ์เยอะก็จะยิ่งดูแลเงินได้ดีนะคะ
ครับ ครับ
ของเขาก็ 13 ปีเลยนะคะสำหรับทีมนี้นะคะในเรื่องทีมการลงทุน แล้วก็ในส่วนนอกจากทีมบริหารที่เป็นผู้จัดการกองทุนแล้วเนี่ยเขามีทีมวิจัย ทีมวิเคราะห์ด้วย ทีมวิเคราะห์เนี่ยก็มีถึง 144 คนเลยค่ะ
อืมครับ
ก็เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาแยกงานกันระหว่างทีมผู้จัดการกองทุนกับทีมวิเคราะห์นะคะ ทีนี้ทีมวิเคราะห์เนี่ย 144 คนเนี่ยประสบการณ์อายุการทำงานก็ไม่น้อยเลยนะคะ 11 ปี เพราะส่วนใหญ่คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยเวลาเขาเป็นนักวิเคราะห์เสร็จเนี่ยบางคนก็ขยับขึ้นไปเป็นผู้จัดการกองทุน นะคะ หลายๆ บริษัทเนี่ยก็อาจจะมีการ ให้ผู้จัดการกองทุนทำงานวิเคราะห์ด้วยแต่หลาย
ครับ
ๆ บริษัทที่เขาต้องการทีมวิเคราะห์ที่ลงรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะแยกกันระหว่างคนที่เป็นผู้จัดการกองทุนกับคนที่ทำหน้าที่วิเคราะห์นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยค่ะเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเขามีงบประมาณในเรื่องของการทำวิจัยทั่วโลกเนี่ย150 ล้านเหรียญเลยค่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็คือทำไมถึงบริษัทเหล่านี้ถึงเข้าถึงข้อมูลในเชิงลึกได้ เพราะว่าเขามีเงินมีทรัพยากรเรื่องคุณภาพของคนแล้วก็มีงบประมาณในการที่จะจ้างคนเหล่านี้มาทำงานให้
ครับ
ในส่วนของ Emerging Market แล้วก็ Asia Pacific นะคะ ทางทีมของ JP Morgan ก็มีอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ มีทีมทั้งหมด 83 คนเลยนะคะ นั่งอยู่ที่ลอนดอน 23 คน นิวยอร์ก 7 คน ฮ่องกง 31 คน โตเกียว 11 แล้วก็สิงคโปร์ 11 คนนะคะ แล้วก็ในส่วนที่เป็น local office นะคะ ก็มีอีก 13 คนนะคะ มีไทเป 6 โซล 1 เซี่ยงไฮ้ 4 อินเดีย 2 นะคะ เราก็จะเห็นว่าการที่เขาใช้ทรัพยากรในเรื่องของคนเข้าไปอยู่ใน location ต่างๆ ทำให้มีการเข้าถึงข้อมูลในเชิงลึกในแต่ละประเทศแล้วก็ในแต่ละภูมิภาคค่ะ
แล้วพี่ลีครับทีมผู้จัดการกองทุนนะครับในเอเชียแปซิฟิกใหญ่ขนาดไหนเหรอครับ
ค่ะ เขาก็เป็นส่วนย่อของเขานะคะ เพราะเขาดูแลการลงทุนระดับโลกนะคะ ในส่วนที่เป็นเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ทางส่วนของที่เป็น Global Emerging Market ของเขาเนี่ย ก็มีทั้งหมดผู้จัดการกองทุน 25 คนนะคะ แล้วก็อายุงานเฉลี่ยก็10 17 ปีนะคะ นอกจากมีผู้จัดการกองทุนเขาก็ต้องมีในส่วนของนักวิเคราะห์เช่นเดียวกัน นักวิเคราะห์ก็จะมี 37 คน
ครับ
อายุงานเฉลี่ยมีประสบการณ์ก็ 5 ปีนะคะ แล้วก็มีspecialist อีกนะคะที่ดูแต่ละประเทศอีก 28 คน เพราะว่าเอเชียแปซิฟิกมันก็ประกอบด้วยหลายประเทศเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนที่ดูแลเจาะลึกในแต่ละประเทศอีกนะคะแล้วก็มีคนที่มองภาพใหญ่ที่เรียกว่า
ครับ
macro กับพวก quant เนี่ยค่ะ อันนี้มีอีก 3 คนนะคะเท่ากับว่าในกลุ่ม quant นี่เขาก็จะดูเรื่อง risk management ดูภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศแล้วก็แต่ละภูมิภาคด้วยนะคะพอทั้งหมดมาทำงานรวมกันก็จะมองเป็นภาพใหญ่
และด้วยความเชี่ยวชาญของเขาครับระดับโลกของเขาเนี่ยครับเขามีวิธีการคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตยังไงบ้างเหรอครับ
ก็วิธีการคัดเลือกก็จะเหมือนผู้จัดการกองทุนที่ดูจาก top down มาแล้วก็มาจนถึงระดับ bottom up นะคะก็คือมาเลือกในส่วนที่เป็นหุ้นรายตัวนะคะเขาก็จะมีเกณฑ์ข้างในในการคัดกรองหุ้นนะคะเห็นบอกว่ามีการ Company Visit ก่อนที่จะคัดหุ้นออกมาเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหมคะน้องเช็ค
ใช่ครับใช่ครับทาง JP Morgan นะครับแจ้งว่ามีการเข้า Company Visit ครับมากกว่า 80 บริษัทนะครับต่อปีเลยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับจะได้เห็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารและก็เห็นความโปร่งใสของบริษัทด้วยครับ
ใช่ การอ่านจาก Research หรือว่าการอ่านจากข้อมูลไม่เพียงพอนะคะ การเข้าไป Company Visit เพื่อไปซักไปถาม ไปดูข้อมูลในเชิงลึก ก็จะเป็นสิ่งที่ได้ในเรื่องของวิสัยทัศน์ ได้ในเรื่องข้อมูลที่แท้จริง
ครับ
ที่เข้าไปสัมผัสได้ ดังนั้นบริษัทใหญ่ๆระดับโลกพวกนี้เนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเข้าไปในการเข้าไปทำ Company Visit มากๆนะคะ กี่หมื่นครั้งนะคะ
ครับ 80มากกว่า 80 บริษัทต่อปีครับ
มากกว่า 80 บริษัท โอ้โห ถ้าเขาลงประมาณ 100 บริษัทมันก็เยอะเลยนะคะ
ครับก็นโยบายของเขาครับจะลงประมาณ
ค่ะ
50-100 บริษัทครับ
ค่ะ ก็หลายหมื่น visit เลยนะคะที่ทำกันต่อปีค่ะ
ครับ
พอร์ตที่ทาง JP Morgan บริหารนะคะ ก็มีลักษณะดังนี้นะคะ ตัว PE 12 เดือนข้างหน้านะคะ 9.7 นะคะ ในขณะที่ Benchmark 10.4 นะคะ Price per book อยู่ที่ 2.1 นะคะ ตัว Dividend Yield 2.2 ค่ะ ผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ Return on Equity 18.6 นะคะ สูงกว่า Benchmark ที่อยู่ที่ 16.6 นะคะ ตัวการเติบโตใน 5 ปีข้างหน้าอยู่ที่ 9.2 นะคะ เทียบกับ Benchmark 8.8 นะคะ แล้วก็จำนวนหุ้นที่ถืออยู่มีทั้งหมด 48 ตัวนะคะ ในขณะที่ Benchmark อยู่ที่ 66 นะคะ Active หุ้นที่ถือ ที่เป็นลักษณะของ Active นะคะ อยู่ที่ 24.8% ค่ะ
เรามาดูหุ้น 10 ตัวแรกของทาง JP Morgan Fund บ้างครับ ข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ หุ้นอันดับแรกเลยครับก็คือ Vinhome ครับ ถืออยู่ที่ 8.3%หัวผัดกรุ๊ป 8.3% มาซานกรุ๊ป 7.5% เวียดนาม Dairy Product 7.2% Bank for Foreign Trade 6.3% Vingroup 5.8% Nova Land Investment Group 5% Vincom Retail 3.3% SSI Securities 3% อันดับสุดท้ายนะครับไซ่ง่อนทวงทิง Commercial อยู่ที่ 2.7%ครับ
ค่ะ ก็ลักษณะการลงทุนของกองนี้ ถ้าดูในเรื่องของ sector เนี่ย จะให้ความสำคัญกับ sector อสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30% ค่ะ แล้วก็รองลงมาก็คือเป็น sector ในส่วนการเงินนะคะ ก็กองนี้เดี๋ยวจะไปเทียบกับ Lumen อีกทีหนึ่งนะคะว่าแตกต่างกันยังไงค่ะ
ครับ กองทุน JP Morgan นะครับจัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2006 ครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 16 แล้วนะครับ และผลตอบแทนของเขานะครับ 3 ปีย้อนหลังครับ ให้ผลตอบแทน 6.22%ครับ 5 ปีย้อนหลัง 8.05%ครับ และตั้งแต่จัดตั้งนะครับ ให้ผลตอบแทนปีละ 4.87%ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าผลงานระดับ 5 ปีก็ 8% ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับการลงทุนระยะยาว
ครับ
แต่อันนี้เป็นการลงทุนของผู้จัดการกองทุนระดับโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับ Lumen เวียดนาม Fund นะคะ ซึ่งไซส์กองก็จะมีขนาดย่อมลงมา แล้วก็
ครับ
เป็นกองทุนของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เข้าไปจัดตั้งในเวียดนาม แต่บริหารโดย Fund Manager ชาวเวียดนามค่ะ
เรามาพูดถึงกองทุน Lumen กันบ้างครับ ว่าความเชี่ยวชาญของเขานะครับจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับ JP Morgan ครับพี่ลี
ต้องเรียกว่าระดับคนละสเกลเลยนะคะ น้องเชค เรามาดูประวัติของบริษัทเขานิดหนึ่งนะคะ บริษัทที่บริหาร Lumen เวียดนาม Fund ก็คือ AQUAS Capital นะคะ บริษัทนี้อยู่ที่ซูริก สวิตเซอร์แลนด์นะคะ บริษัทเขาเริ่มก่อตั้งจากทางผู้บริหารจากผู้จัดการกองทุนที่ขยับขึ้นมาเป็นผู้ถือหุ้น
ครับ
ดังนั้นบริษัทเขาจะไม่เยอะ คนไม่เยอะนะคะ มีพนักงานทั้งหมด 18 คนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ 8 คนอยู่ในซูริก 9 คนอยู่ในเวียดนาม แล้วก็ 1 คนอยู่ในเกาหลีนะคะ ดังนั้นลักษณะของการบริหารงานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเป็น boutique fund house นะคะ จะเทียบกันแล้วก็จะคนละแบบกันเลย ทีนี้ถามว่าทำไม Fund Manager บ้านเราถึงเลือกเอากองนี้เข้ามาอยู่ในพอร์ตของการลงทุนของกองเวียดนาม
ครับ
เหตุผลหนึ่งเพราะว่าเขาก็มีความเชี่ยวชาญในตลาดหุ้นเวียดนาม แล้วก็เขามาอยู่นานแล้วใช่ไหมคะ กองนี้
ครับกองนี้ก็จัดตั้งตั้งแต่ปี 2012 ครับ ก็เข้าปีที่ 10 แล้วครับ
ค่ะ ก็ประสบการณ์ก็ถือว่านานยาวนานพอสมควร แล้วก็เขาได้บริหารเงินจากหน่วยงานใหญ่ๆ องค์กรใหญ่ๆ ที่มาจ้างให้เขาบริหารด้วย ดังนั้นลูกค้าของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นลูกค้าในกลุ่มที่เป็นลูกค้าทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเงินจากสถาบันที่ ให้มอบหมายให้เขามาบริหารจัดการ ดังนั้นความเชี่ยวชาญในเรื่องของตลาดหุ้นเวียดนามก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่า Fund Manager เจ้าใหญ่ๆค่ะ
หนึ่งในความเชี่ยวชาญของเขานะครับที่ขึ้นชื่อเลยก็คือชื่อว่า East Meets West ครับอันนี้มันเป็นยังไงล่ะครับพี่ลี
ค่ะก็ว่าเพราะว่าบริษัทเขาเป็นอยู่ในทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับ
เวลาเขาเข้ามาทำธุรกิจในเวียดนามเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาคนสวิตเซอร์แลนด์มาอย่างเดียว
ครับ
เขาก็มาใช้ Fund Manager ใช้ความเชี่ยวชาญของทาง Local Team มาทำงานร่วมกันนะคะ
ครับ
ทีนี้ทีมที่เป็นหัวหน้าทีมทางด้านการลงทุนเนี่ยมิสเตอร์มาริโอเนี่ยมาก็ยัง base อยู่ที่ทางซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะในขณะเดียวกันเขาก็จ้างทีมงานที่เป็น
ครับ
local ที่เป็น CIO นะคะชื่อมิสแวนเนี่ยทำหน้าที่เป็น CIO ประจำอยู่ที่เวียดนามนะคะการทำงานของทั้งสองทีมก็จะประสานกัน ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า East Meets West นะคะ
ครับ
East Meets West เนี่ยหมายความว่าการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับทางด้านเวียดนามเนี่ยทีมของเวียดนามเนี่ยก็จะได้เข้าไปเจาะในเชิงลึกได้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยการมองภาพใหญ่ ก็จะเป็นการดูแล ในอีกทีมหนึ่งเพื่อให้การทำงานมันสอดคล้องกันค่ะ
ครับแล้ววิธีการเลือกหุ้นของทาง Lumen เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะสื่อสารออกมาชัดเจนเลยถึงวิธีการเลือกหุ้นของเขาอะนะคะ
ครับ
ในส่วนแรกก็คือเรื่อง Sector Leader ก็คือต้องเป็นผู้นำในแต่ละ sector ถึงจะเอามาเข้าพอร์ตการลงทุนได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อันที่2ก็คือมี strong balance sheet นะคะ มีงบการเงินที่แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มองในเรื่องของตัวกระแสเงินสดนะคะ ที่มีความสำคัญมากเลยนะคะสำหรับธุรกิจนั้นๆที่เข้ามา แล้วก็ ตัวกำไรต้องอยู่เหนือกว่าค่าเฉลี่ย นะคะ บริษัทที่เข้ามาต้องมี ความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างผลกำไรนะคะ แล้วก็มี management team ที่ดี อันนี้เขาลงไปถึงระดับ management แล้วก็ที่สำคัญของกองนี้ก็คือเน้นในเรื่อง ESG
ครับ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยในตลาดเวียดนาม เพราะว่าถ้าเราเข้าไปลงทุนเวียดนามเนี่ย คนที่เข้าไปเมื่อ 5 ปี 10 ปี หรือว่าเข้าไปไม่นานนี้ แล้วก็เข้าไปในหุ้นเวียดนาม ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยว่า
ครับ
ไม่มีความโปร่งใส แล้วก็เวลาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเลขการเงิน เอาเงินเข้าเอาเงินออก หรือว่ามีการทุจริตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เยอะสำหรับ การลงทุนในประเทศ Frontier Market แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของกองทุนถ้ายึดมั่นเรื่อง ESG เนี่ยแล้วก็ไปดูเรื่องของงบการเงินที่มันโปร่งใสตรงนี้ด้วยแล้วเนี่ยก็จะช่วยคัดกรองให้พวกเราได้ดีเนาะถึงแม้ว่ากองนี้เนี่ยเขาบอกว่าส่วนหนึ่งเขาจะลงใน growth stock ด้วย แล้วก็ลักษณะของกองนี้ถ้าเทียบกับ JP Morgan เนี่ยเขาจะมีการลงทุนในหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นถ้า มีการลงทุนในหุ้นที่เป็นเติบโต แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องความโปร่งใสธรรมาภิบาล แต่ถ้ามี Fund Manager เข้าไปตรวจสอบดีๆ อย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้สร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าการไปลงทุนในหุ้นใหญ่อย่างเดียวค่ะ
ครับ Lumen เวียดนามนะครับจะเลือกลงทุนในอุตสาหกรรมที่เติบโตครับประมาณ 5-10 อุตสาหกรรมครับและหุ้นที่คัดเลือกเข้ามาในพอร์ตนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 25-35 ครับก็มีความ high conviction พอสมควรเลยนะครับแล้วก็หุ้นที่เลือกลงทุนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
3-5 ปีครับก็ต้องให้เวลาให้หุ้นเติบโตหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นลักษณะของการลงทุนในหุ้นเติบโตนะคะ ดังนั้นการลงทุนเหล่านี้ต้องให้เวลาเหมือนที่น้องเช็คพูดนะคะ เขาก็จะมีเรื่องของเนื่องจากว่ากองทุนเนี่ยเขาไปดูแลกับให้กับนักลงทุนต่างประเทศเยอะนะคะดังนั้นเขาก็จะมีเงื่อนไขในเรื่องของ
ครับ
การลงทุนต่อบริษัทนะคะไม่เกิน 10%
อืมครับ
นะคะ แล้วก็ต่ออุตสาหกรรมเนี่ยไม่เกิน 30% แล้วก็มีเรื่องของการดูแลในเรื่องของสภาพคล่องด้วย เพราะว่าการที่ลงทุนแบบ high conviction อย่างนี้เนี่ย เรื่องของสภาพคล่องก็จะมีความสำคัญนะคะ เขาจะต้องมีการมอนิเตอร์ในเรื่องสภาพคล่องเป็นรายวันเลยนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือมีเรื่องของการใช้ชาร์ตกับ Market Technical ด้วยนะคะ ก็คือมีการลงทุนในลักษณะมี การใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคเข้ามาประกอบการลงทุนในเรื่องของพื้นฐาน
ครับ ครับ
นะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะคะ ถ้าถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม มีเทรนด์ของการขึ้นของหุ้นที่อยู่ในส่วนที่ทำกำไรได้เขาก็จะทำกำไรนะคะ แล้วจุดที่ราคาตกลงมาในระดับเหมาะสมในทางเทคนิคเขาก็จะซื้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีก กรณีหนึ่งที่เป็นการใช้เทคนิคที่ผสมผสานแล้วมีการ stop loss ให้กับนักลงทุนด้วยค่ะ กองทุนนี้ให้ความสำคัญกับ 4 sector หลักเลยนะคะ sector แรกก็คือภาคอุตสาหกรรมนะคะ อย่างที่เราทราบว่าทางเวียดนามก็จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการผลิตนะคะ ดังนั้น ทางกองทุนก็ให้ความสำคัญใน sector นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ trade ระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าโลจิสติก โครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าการผลิตสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็อันที่2ก็คือในเรื่องของภาคของการบริโภคนะคะ การเติบโตของชนชั้นกลางทำให้การบริโภคมากขึ้น ดังนั้นกองนี้ก็จะให้ความสำคัญกับไม่ว่าจะเป็นการค้าปลีก การค้าส่ง หรือว่าการขนส่งในประเทศ หรือว่าภาคบริการต่างๆนะคะ แล้วก็ในธีมอีกอันหนึ่งที่เขาให้ความสนใจก็คือในเรื่องของ urbanization นะคะ ก็จะมีเรื่องของ real estate เรื่องของ clean energy แล้วก็เรื่องของการเงินนะคะ และธีมสุดท้ายที่ให้ความสนใจก็คือภาคการเงินนะคะ ก็จะมีธุรกิจธนาคาร แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาคการเงิน และก็บริการต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาคที่เติบโตคู่ไปกันกับเศรษฐกิจของเวียดนาม ซึ่งอยู่ในช่วงของการเติบโตค่ะ
หุ้น10อันดับแรกที่ Lumen เข้าไปลงทุนนะครับก็คืออันดับแรก FPT Corp ครับอยู่ที่ 7%ครับ Vinhome 6.6%เวียดนาม JSC Bank 6%ครับ Ho Chi Minh City 5.45% หัวผัดกรุ๊ป 4.7% Wintel Post 4.56% Vincom Retail 3.8% เลียดเวียดโพสต์จอยสต็อกคอมเมอร์เชียลแบงค์นะครับ 3.83% จีมาเดฟคอร์ปอเรชั่น 3.75% เบาเวียดโฮลดิ้งส์นะครับ 3.73% และอุตสาหกรรมที่ลงทุนสูงสุดนะครับก็คือกลุ่ม Financial ครับอยู่ที่ 30% Real Estate 17.3% Industrial 14.03% ครับ
ค่ะกองนี้ต้องเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนพอร์ตเยอะนะคะ เพราะว่าเขาบริหารแบบ
ครับ
dynamic นะคะ แล้วก็โฟกัสกองหุ้น Mid Small Cap เป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็หาโอกาสในการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าราคาอยู่ในระดับที่เหมาะสม ดังนั้นกองนี้เป็นการบริหารที่ค่อนข้าง active เลยนะคะน้องเชคสำหรับคนที่ชื่นชอบว่า
ครับ
มีกองสักกองหนึ่งที่มีผู้จัดการกองทุนคอยเฝ้าตลาดแล้วก็หาจังหวะของการลงทุนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สามารถที่จะทำกำไรให้กับกองทุนได้ตลอดเวลาในจังหวะที่เหมาะสม อันนี้ก็จะเป็นกองหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
ครับ
มาดูผลตอบแทนดีไหมคะว่าบริหารกันขยันกันขนาดนี้ใช้ทุกเทคนิคในการบริหารเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่า JP Morgan ไหมคะ
ครับกองนี้นะครับก็จัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2012 ครับตั้งแต่จัดตั้งนะครับกองนี้ให้ผลตอบแทนถึง 212% เลยครับและให้ผลตอบแทนต่อปีนะครับ 11.46% นะครับผลตอบแทนย้อนหลัง 3 ปีครับ 17.23% ครับ 5 ปีย้อนหลัง 11.66% ครับนี่เป็นข้อมูลณวันที่ 31 สิงหาคมครับ
ค่ะก็ผลงานก็น่าประทับใจนะคะสำหรับระดับ
ครับ
11% ใน 5 ปีก็ถือว่าเยอะนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ก็ถ้าเป็นจังหวะที่หุ้นเวียดนามตกลงมาเนี่ยโอกาสที่เราจะมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสูงขึ้นก็มีมากขึ้นนะคะน้องเชก็ในจังหวะนี้เราก็
ครับ ครับ
เชิญชวนนักลงทุนนะคะที่หาโอกาสของการลงทุนในเวียดนามในตอนนี้VN Index ย่อมารอรับเราถึง 25% ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าใครเห็นโอกาส การลงทุนในเวียดนามกับ Fund Manager ทั้ง2เจ้านี้ซึ่งแตกต่างกัน 2 แบบ 2 สไตล์นะคะ แล้วอยากจะดูว่า 2 กองนี้ มีกองไหนของบ้านเราที่เข้าไปลงทุนนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาเราได้ค่ะ
ก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic นะครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ